อร่อยวะ
อร่อย อร่อยอ่ะ
อืมชื่นใจอ่ะ อืม ชื่นใจมาก
อร่อย
ใครกินหนังมะพร้าว
ก็เหม็นบอกเนื้อครับ
เฮ้ยหนังมะพร้าวกินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันแข็ง
แตงโมบอกเลยไม่สนิทอย่าติดตลก
อย่านะแตงโมมือหนักนะน้ำแตงโม
อืม เราชอบเนื้อมะพร้าวเขามากเลย ไม่กินโดนอะไรอ่ะ โอเคอ่ะ
เสื้อ ทางกางเกงเลย
ถ้าวันที่โป๊มใส่ไม่ได้
งงเป็นเสื้อของเมื่อวานไม่ได้
แต่แล้วเหรอ
อ๋อเหรอ
อ๋อคือที่ใส่ไป
เออ แต่มันก็ชอบใส่ไม่เหมือนชาวบ้าน
แต่ทำไม่อยากให้เหงื่อออกแล้วก็ต้องใส่ทั้งวันไง
ถอดไงตอนเราออกกำลังกาย มันจะโตหัวนมไปเลย
มันจะ แต่มันจะดูน่าเกลียดอ่ะ
อืม ไม่
มันจะดูแบบไหนนี่แบบมัน
เอฟสิบปีนี้เป็นภาพบุรุษจุฑาเทพ
นายไปแต่จริงๆแปรงฟันยังไม่ได้เลย
ใช่นะมันไม่ได้แบบมันนั่งอยู่
นายใส่ผ้าขนหนูตัวเดียวเล่นเวทยังไม่น่าเกลียดเอ้ยในห้องน้ำอ่ะ
อืม อืม ใช่ไม่ให้ที่อะไรเขาเขาออกอากาศทุกที่แหละ จริง จะแปดบวกเลยอ่ะ
ไม่แต่อันนี้ห้องน้ำเห็นว่าเขาไม่ออกเยอะขนาดอันนี้สตูดิโอนะ
อืมไม่ออกก็ออก
ก็ไม่เพราะคนมันเปลี่ยนกางเกงในเปลี่ยนอะไรมันมัน
ต่อครับ
เคยดู
เอาแล้วผู้หญิงแบบเปลี่ยนเสื้อชั้น
อืม
เขา
ในก็เห็นหมด
เขาผู้ชายมากกว่า
ถ้าผู้หญิงนี่เสียเข้าเอฟก็เสียตัวเลยหรือว่า
ผู้หญิง ฮะ
ไม่คือไม่ใช่เสียตัวแบบนั้นหมายว่าเสียเสียตัวแบบ
เกี่ยว
ผู้หญิงเข้าเอว่าเสียตัว
ไม่ใช่เสียตัวแบบนั้นหมายว่าแบบคน
ไปเข้าห้องเลย
คน ไม่
ไม่เขาก็ไปเปลี่ยนไง
เขาบอกว่าผู้หญิง
ว่าผู้หญิงเขาเอฟเสียตัวว่า
ไม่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 ใช่เลยคือแบบหมายว่าแบบคือคนอ่ะจะดูจากข้างนอกก็ได้ใช่ไหมแทนถามว่า ถ้าเขาส่องของผู้ชายดูตลอด
ถ้าเราถ้าเรามิดชิดอะ
ว่าผู้หญิงเปลี่ยนชุดข้างในอะไรเขาก็เห็นหมดเลย
เปลี่ยนในห้องน้ำไง
แล้วผู้หญิงที่ไหนเขาจะเปลี่ยนหน้ากระจกวะ
อืม
เขาไม่ใช่พวกเราเขาไม่ใช่เทมที่ใส่ผ้าขนหนูตัวเดียวเกงในไม่ใส่แล้วก็ยืนเวท
เออ
เออ
โอ้ยจริงเหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวพี่เอก็ทำแบบนั้น พี่เอก็ทำแบบ
เมื่อวานมายืนข้างๆกัน
แบบแบบนั้นแบบ
แปรงฟันแล้วใส่ในตัวเดียวแล้วรัดอะ
แบบนั้น
ใช่แบบ
แล้วแปรงฟันอยู่
แบบนั้น
ทำแบบนั้น
ขอวุ้นที่ไหน
เอาเลย
ใช่ใส่ใส่เป็นบ็อกเซอร์ไงเนี่ยบ็อกอืมไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กางเกงในแบบนั้นเลย
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่มันไม่ต่างกันหรอก
ฮะ
ไม่ต่างกันหรอกมันรัดเหมือนกัน
ฮะ
มันรัดเหมือนกัน
แต่มันก็บ็อกเซอร์ไง
มันไม่ใช่บ็อกเซอร์มันกางเกงในบ็อกเซอร์ บ็อกเซอร์ไม่เป็นอย่างนั้น
เอาถ้วยมา อยากพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตอนนี้ยังไงเขาเรียกกางเกงใน
พิมพ์แล้วเป็น ตอนอยู่ข้างนอกงานเยอะป่ะ
แต่ว่ากางเกงในแบบเต็ม
ทุกวันป่ะ
ไม่หยุดบ้าง
อืม
เออแสดงว่าแสดงว่าเวทีนี่คน
ถ้าบ็อกเซอร์มันจะเป็นแบบเหมือนกางเกงลำรองตัวเล็กๆ
แล้วอย่างหน้าฝนอะปกติมันจะไม่มีงานอะปิมมีป่ะ
ข้าวผมมีหลังคาไง
บ่อยป่ะ อ๋อเหรอ
หลังคาป่าด้วน
เจ๋งว่ะฮะ
รู้จักปะ รู้จักป่าด้วนไหม
ไม่รู้จะอาคาคือหมายถึงว่าวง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 พ่อปิมก็คือเขาก็จะจ้างหลังคาไปด้วยใช่ไหม
ไม่มันเขาโคกันอยู่อ่ะ
อ๋อ
ทางพ่อเป็นมีวงดนตรีอ่ะ
เขาวัวกันอยู่อือฮึ
ไอ้ค่ะ
ไม่แต่ปกติคือหน้าอย่างหน้าฝนอะงานดนตรีมันจะไม่ค่อยมีอะ
ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
ส่วนมากจะมีแบบในในร้าน
ช่วงเข้าพรรษาอะ ไม่ค่อยมีงาน
วงดนตรีอะไร
เวทีอะวงดนตรีเวที
วงดนตรีอะไร
อดิศรสองพัน
ไม่ให้ไม่ให้มันเป็นเล่นเล่นเล่นแนวไหน
ก็ลูกทุ่งไงใช่ไหม รักนะ
ทุกแนวแหละมันไม่
ไหนบอกไหนบอกแบนเบอร์ไง จำได้พี่ดิวสะกิดตื่น
เวทีใหญ่ตามงานใช่ป่ะ
ตื่น
มีเครื่องดนตรี
ไม่ลืมตา
อ๋อมีมีหมด
ทุกอย่างมีแดนเซอร์
คือมีมีทุกอย่างเลยเหรอ
ตำรวจลืมตา
ครบวงจร
ไม่รู้ไงพี่ดิวแตะแบบเบามากจนไม่รู้ว่าตัวเองเป็น
จรเลยถ้ารัดวงจร
เนเน่เป็นโจร มีใครที่เคยเป็นโจรแล้วแบบชนะบ้าง นี่เลยปรึกษาคนนี้ เราใช้คำโกหกเก่งไหม พร้อมยังพร้อมยัง
ไหนบอกจะลด
ไหนอะคิลเลอร์ ไปเลย
อยากอยากกินอีกแต่ว่าแบบหวานหวานอยากกินแค่คำเดียวเอาถ้วยใหม่มา
ใส่น้ำเชื่อมไหมใส่น้ำเชื่อมไหมพี่เทม ใส่น้ำเชื่อมเพิ่มไหมมันเหมือนจะไม่
แบบอร่อยอร่อยหวาน
นี่ไงยังไม่หมดเลยเต้ย
อ๋อเมื่อกี้เตยมาเติมกะทิ
มันไม่หวานแล้วไง
เออโอเค
นี่อยากกินถ้วยแล้วอ่ะ
เล่นไป
อยากกินถ้วยนั้นคำหนึ่งได้ปะ
พร้อมละ เล่นเลย
บ้า
ของเขาอยู่นี่ มันหวานไงอันนี้มันแบบกินแล้วดีไปแล้ว จริงเหรอ
คนที่แบบอาจจะแบบไม่เข้ากันมาร้องด้วยกัน
อ๋อ
แบบว่า
จริงหรือเปล่า
เขาน่าจะเลือกให้เรานะเพราะเขาไม่ได้แต่งเพลงก่อน
เออแนนเอาแนะนำแนนกินน้ำเปล่า
ไม่งั้นถ้าจะให้เราไปนั่งเลือกในนั้นก็ไม่น่าใช่
ชอบกินแบบ
พูดอะไรบอกดิเอ้ยเอาดิ
พูดอะไรว่า
อะไรอะไรเอ้ย
คือหน้าแดง
ผมบอกว่าผมชอบเขามาก เฮ้ย
คืออะไรฝอยทอง
ใช่ไหม บอกว่าผมชอบเขามากเลยพี่
เอ้ยเอาดิเออ
โอเค
ตอนนอนบอกว่าอะไร
ผมไม่รู้จะทำยังไงดี
เออเออ
เขาไม่สนใจผมเลย
เออ
บางทีก็เหมือนเขาสนใจ
แล้ว
บางทีก็เหมือนเขาไม่สนใจผม ผมจะทำยังไงดีพี่ผมรู้สึกไม่ดีเลย
อยากกินแค่ครึ่งเดียว
พี่จำได้จำได้
เออ
พี่ก็เลยบอกว่า
ผมจริงใจนะนี
เออพี่ก็เลยพี่ก็เลยบอกเลยว่า
่
ผมแบ่งความแบบ
เออ อยากทำอะไรก็ทำอยากทำตามใจ
เออ เออ
เออ
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม
เอาเอาเอาคุณลูกผู้ชายเปล่า
เออรู้จักเปล่าใช่ไหม
ลูกผู้ชายเปล่า
นี่ไม่ได้พูดอะไร
ไอ้เอาเอานี่ถามว่าลูกผู้ชายเปล่ากล้ายอมรับเปล่า
ไม่ ไม่คือพูดคือพูดจริงๆพูดจริงๆอันนี้พูดจริง
นี่ถามเขาตั้งนานเขาไม่พูดสักคำแบบอึ้งมาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลูกผู้ชายเปล่าลูกผู้ชายเปล่า
อึ้งไงอึ้งไง
อ้าว
เฮ้ย
ชอบพี่ชอบชอบชอบเวิร์กช็อปแล้ว
เขาพูดอย่างนี้จริงๆ เออชอบแต่เวิร์กช็อปแล้ว
อ้าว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 พี่พูดดิ
เออเออ ผมผมไล่ไป นี่ก็ อ๋ออะไรนะ
เอ้ยน้องน้องน้องพี่ไม่ได้เรียกพี่
เออ อะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อะไร อะไร เออ เออนี่พี่พี่พูดเองพี่พี่แต่งเรื่องเองจริง พี่แต่งเรื่องเองแล้วแล้วแล้วมันเข้าเขาเปล่า
เฮ้ยมันกลัวอะไรเนี่ย
เออกลัวอะไร
เป็นไร
จริงๆถ้าถ้าเราถ้าเรา ชอบใครจริงๆเราควรจะบอกให้เขารู้จริงๆมันจะมีแต่มัน
เออ
มันมันไม่ได้เสียหาย
มันก็มีเวลาแต่ว่าถ้าถ้าถ้าอยู่รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วมันควรจะมันถ้าพูด มันจะ
โอ้
มันคือ ก็น่าจะได้ดีอ่ะคือมันคนมันรู้สึกกันก็ก็
อ๋อ
คนมันรู้สึกกันเอง
นี่นี่นี่เขาเขาแค่สื่อเขาแค่สื่อ
เออโอเคโอ้เขากลัวเรตติ้งตกนะเออ
โอ้ อะไร
พูดขนาดนี้แล้วมัน
เขารู้กันทั่วโลกแล้ว
โอเคโอเคโอเคพี่พี่ขอโทษก็แล้วกัน
อยากให้กระดาษ
หน้าเสียหน้าเสียเลย
วีสองงอน
น่ากลัวอะไรไม่สบายใจ
ไอ้นี่
ไอ้นี่ยิ่งหนักเลยไปละวงแตกแล้วจริง
กลัวกลัวแม่ตีเหรอ
น่าสงสารเลยคือแบบมานั่งแบบกดดันไม่พูดอะไรนะ
ไปแล้ว จริง เราไปแล้วจริง
นั่งหน้าจ่องเลยอ่ะโดนพี่เผาไปทีนึง
วงแตกแล้ว
อ้า killer ไปเล่น killer กัน
ให้ไปอาบน้ำ
อาบเลยเหรอ